สวัสดีค่ะทุกคน Sora Reader นะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ <laughs> คือเราหายไปเกือบสี่เดือนเลยค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาอัปเดตกันหน่อยนะคะว่าที่เราหายไปเนี่ยเราหายไปทำอะไรมาค่ะ เพราะว่าเรามีโปรเจกต์ใหญ่ที่กำลังทำอยู่ค่ะ แล้วในวันนี้เนี่ยโปรเจกต์นั้นก็ใกล้จะสำเร็จละ ถือโอกาสปล่อยคลิปนะคะ อัปเดตว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะ แหมพูดแล้วก็เขินโปรเจกต์ใหญ่เลยนะ <laughs> โปรเจกต์ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยคือการเขียนนิยายเรื่องแรกของเรานั่นเองค่ะ ไม่แน่ใจว่าเราเคยบอกใครไปบ้างหรือยังนะคะว่าการเขียนนิยายเนี่ยเป็นหนึ่งในความฝันตั้งแต่เด็กเลยนะคะ ว่าอยากจะมีนิยายเป็นของตัวเองสักเล่มหนึ่งนะคะ ด้วยความที่ชอบอ่านหนังสือไงก็เลยอยากจะเขียนนิยายเองบ้าง แต่ว่าเขียนไปแล้วเนี่ยมันก็เอ่อออกทะเลไปบ้างแล้วก็ไม่เคยจบเลยสักเล่มนะคะจนเราโตขึ้นเนี่ยภาระการทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ความฝันเนี่ยมันถูกลืมไป จนมาในปีนี้นะคะ เราก็อยากที่จะปัดฝุ่นความฝันนั้นนะแล้วก็ทำให้มันสำเร็จให้ได้ในช่วงแรกที่เราเริ่มกลับมาเขียนนิยายเนี่ยเราก็เจอความท้าทายหลายอย่างเลยนะ <laughs> หนึ่งในนั้นก็คือการเขียนแบบไม่รู้เรื่อง เออ ไม่รู้จะเขียนยังไงนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้จักการวางโครงเรื่องนะคะ คือมีไอเดียในหัวแหละ แต่ว่าแบบจะเอามาเขียนยังไง วางโครงยังไงอะไรเงี้ย เชื่อมโยงเหตุการณ์ไม่ได้ กลัวว่าเขียนแล้วมันจะกระจัดกระจายออกทะเลไปอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยตัดสินใจที่จะไปลงเรียนการเขียนนิยายค่ะก็ช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ให้เราได้เยอะเลยนะคะ แน่นอนว่าคอร์สที่เราเรียนเนี่ยก็จะเป็นเรียนออนไลน์นะคะ จะประมาณ สี่ถึงห้า คอร์สประมาณนั้นนะคะ มีเรียนของ Future Skill นะคะ ซึ่งอันนี้เราเป็นสมาชิกรายปีอยู่ละ เรียนบุฟเฟ่นะ มีกี่คอร์สเราเรียนหมดเลยนะคะ กับอีกอันหนึ่งที่เราลงเรียนก็คือ Storybowl นะคะ คอร์สเขียนนิยายแบบจริงจังนะคะเออ อันนั้นก็จะเป็นแบบเจาะลึกลงไปอีกนะคะ แต่โดยสรุปแล้วนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่ลงเรียนนะไปจนถึงการทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งงานจนกระทั่งเขียนจนใกล้จะจบเล่มแล้วเนี่ยนะคะ ก็ใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ สี่ เดือนเลยค่ะ เอาจริงๆแล้วเรื่องการเรียนเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานหรอกค่ะ อย่างของ Future Skill เนี่ยแต่ละคอร์สเล็กๆเนี่ยค่ะ ชั่วโมง สอง ชั่วโมงก็จบแล้วอะค่ะ แต่ว่าคอร์สสั้นๆนี่ก็คือจับประเด็นได้เยอะเลยนะ เพราะว่าใครที่เป็นมือใหม่แล้วแบบไม่เคยรู้เรื่องการเขียนนิยายมาก่อนเลยอย่างเงี้ยโรงเรียนของ Future Skill ก็คือโอเค รู้เรื่องแล้วก็ประหยัดเวลา save เวลามากๆค่ะ ส่วนของ Storybowl เนี่ยมันจะเป็นแบบนิยายจริงจังเลยนะคะสำหรับใครที่จริงจังมากๆเนี่ยเราแนะนำให้เรียนของ Storybowl ด้วยนะคะ นิยายที่เราเขียนนะคะก็เป็นแนวแบบผีสืบสวนสอบสวนนิดๆนะคะอ๋อตลกหน่อยๆอะไรเงี้ยมีแฟนตาซีเล็กๆ relate กับคนอ่านได้ง่ายๆ ประมาณนี้นะคะ โดยเล่าผ่านตัวละครที่ชื่อเหมือนจันค่ะ ซึ่งเป็นคนที่มองเห็นผีนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องหลอกผีว่าตัวเองอ่ะไม่ได้มองเห็นด้วยนะคะ <laughs> ผีเนี่ยเวลารู้ว่าใครมองเห็นเนี่ยเขาจะกรูกันเข้ามาเลย ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะคะ <laughs> ก็รอติดตามกันได้นะคะ ความยาวนิยายที่เราเขียนนะคะ ก็อยู่ประมาณ สองร้อย หน้า เอ สี่ นะคะ โอ้โห เรารู้สึกแบบภูมิใจมาก ไม่เคยเขียนได้เยอะขนาดนี้มาก่อนนะคะ ที่เราทำได้เยอะขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่าคอร์สเรียนที่เราเรียนนั่นแหละค่ะ คือเขาช่วยแนะนำตั้งแต่พื้นฐานเลยนะคะ การคิดพล็อต การสร้างธีมเพื่อให้เรื่องมันเป็นแบบเออน้ำหนึ่งใจเดียวกัน <laughs> โดยที่ไม่ออกทะเลอะไรเงี้ย ไปจนถึงการสร้างตัวละครให้ดูมีมิตินะคะสำหรับใครที่สนใจอยากลองเขียนนิยาย หรืออยากจะพัฒนางานเขียนของตัวเองนะคะ เราแนะนำให้ไปลงเรียนมากๆเลยค่ะสำหรับ Future Skill เองนะคะ ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่น สิบ สิบ นะคะ คอร์สเรียนรายปีแบบบุฟเฟ่นะคะ เรียนได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เรียนได้ทุกสิ่งทุกอย่างกว่า สี่ร้อย บทเรียนนะคะ ในเว็บไซต์ของเขา ซึ่งในวันนี้เนี่ยเขาลดราคา ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แพ็กเกจ สอง ปีเรียนฟรีเพิ่มอีก หก เดือนนะคะ แล้วก็แพ็กเกจ สาม ปีก็เรียนฟรีเพิ่มอีก หก เดือนเช่นกันค่ะ รายละเอียดอยู่ที่คำอธิบายด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองเข้าไปจิ้มดูได้ค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเดี๋ยวอนาคตเราจะมาอัปเดต <laughs> ประสบการณ์การเขียนนิยายของเรานะคะ แล้วก็รีวิวคอร์สเรียนเต็มๆทั้งหมดเลยด้วยนะสำหรับใครที่สนใจก็รอติดตามได้เลยนะคะสำหรับคลิปการรีวิวหนังสือก็ยังไม่ทิ้งนะคะ ตอนนี้เขียนนิยายใกล้จบละ เริ่มมีเวลาว่างละ จะพยายามอัพคลิปให้มากขึ้นแล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาจนจบคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ